เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับEart Hair นั่นเองครับวันนี้นะครับก็จะมาเล่นเกม Doors นะครับเพราะว่าเกม Doors ในวันนี้คือมันอัปเดตใหม่นะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมว่าจะมาเจออะไรบ้างก็รับชมกันเลยครับตอนนี้เราก็เล่นกัน คนที่เข้ามานะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันก็ นั่นแหละ ไม่รู้ว่าผมจะพลาดหรือว่าผ่านหรือเปล่าเอ้ห้องนี้มันเปิดได้นะทุกคน เปิดแม่งช่างแม่งแล้วกัน <laughs> ไม่นะ โอเค มันมาช้า เกือบไม่รอดแล้ว อู้เกือบไม่รอดแล้วเนี่ย มันมาช้า คือเพื่อนมันเข้าห้องก่อนอะ แล้วมันก็พริบทีหลัง <laughs> เกือบ ไม่นะ โอ้ my นั่นไง <laughs> นั่นไง นั่นไง <laughs> โอ้ shit bro มันมีสองห้องอ่ะ มันก็ อันนี้ห้อง17อันนี้ก็ห้อง18ก็ต้องห้อง18ดิ เออจะเดายากไง การเลือกห้องก็ เอ๊ะแต่มันมีห้องแบบ ไม่รู้ดิ มันได้ยังไงแบบห้อง17 18อะไรเงี้ยหรอต้องดูดีๆอะไรเงี้ยหรอ ฮะ ห้องอะไรเนี่ย แล้วทำไมมัน อ๋อเพื่อนไปแล้วโอ้โหมันอยู่นี่เอง โอเค ขอออกเข้าแป๊บนึงเพื่อความชัวร์นี่หน่อยหน่อยว่า ก็เป็นอะไรก็ปกติดีนะ ไม่รู้ว่าจะเพิ่มเฮียอะไรบ้างเนี่ย โอเค ก็ปกติดีนะจ๊ะ โอ้ อุ๊ย นั่นไงไอ้น้อง28เมื่อกี้8เอ้ย27ก็เข้า28ดิ เออมันเป็นอย่างนี้เว้ย เนี่ยทำไมเขาเดาผิดวะ เนี่ยเราต้องจำตรงนี้ไว้แบบถ้ามีสองห้องเราจะต้องจำตรงนี้ ห้องที่เข้าที่เราเข้าก่อนอะไรเงี้ยเพื่อนเรานะอาจจะตายแล้วมั้งนะ โอเค เดาไม่ยาก เพื่อนรอดไหม เพื่อนรอดหรือเปล่า อาจจะรอดก็ได้มั้ง แต่ขอเก็บเหรียญนี้หน่อยหน่อยว่ะ เพราะอัปเดตใหม่ต้องเก็บเหรียญนะฮะ เหรียญจำเป็นนี้หน่อยหน่อย <laughs> นี่ห้องใหม่ทุกคนเนี่ยห้องใหม่ โอเค คือเราต้องไปหากุญแจเอ้ยไม่ใช่สวิตช์ซึ่งคนนี้ก็เจอแล้ว มันช่างง่ายเหลือเกิน <laughs> โคตรง่ายอ่ะ เอ้ยอาจจะยากก็ได้นะ แต่บางทีเราอาจจะหลงก็ได้นะ ผมเล่นมาละ เฮียซีคือแบบสวยมาก เป็นแบบ reaction ใหม่ เอ้ย cutscene ใหม่หน่อยหน่อยว่ะ เฮ้ยมันก็เท่อยู่ แต่รู้สึกว่ามันเดินช้าที่หน่อยนะ ปะเออมันรู้สึกดาเชิญเดินช้า กินเลยน้อง เพื่อความเร็ว โอ้ นี่คืออะไร เอ้ย โอ้ my god แป๊บนึงนะ ไม่ มันไม่บอกไอ้เหี้ย มันไม่บอก ห้องอะไรวะแป๊บนึง มันห้องอะไรวะ เชี่ย มันห้องอะไรวะไอ้เหี้ย ถ้าเราเข้าห้องเรา มันจะปิดแล้วเว้ย เมื่อกี้40เท่าไหร่วะ น่าจะ45มั้ง ว้า แม่มึง อุ้ยเชี่ยมันไม่บอกเว้ย เราต้องจำนะ เราเข้าประตูอันไหนเราต้องจำนะฮะ47โอเค47นะจ๊ะไอ้น้อง เออเราต้องจำนะ <laughs> ไอ้เหี้ย49ไอ้น้อง โอเค เอาไม่มีห้องนั้นเหรอ เชี่ยนารูโตะไอ้เหี้ย <laughs> นี่มันนารูโตะไอ้น้อง <laughs> โคตรเหี้ยเลย0 7 5 3 3 easy นะฮะ และห้องนี้เลยแหละไอ้น้อง เราต้องคุยกันอะไรเงี้ยหรอ แล้วคิดอะไรเนี่ย Not happen เฮียอะไรไม่รู้อ่ะแต่ขอซื้อ ไม่เงินโอ้ยตังค์ไม่พอ อยากซื้ออันเนี้ย โอ้โหทำไงดีวะ งั้นเราซื้ออันนี้แล้วกันนะว่ามัน อะไรวะ ทิป คืออะไรอะ อู้ นี่มันห้องใหม่นี่หน่อยหน่อยว่ะ ไอ้น้อง แต่กูเล่นแล้วนะ
อ๋อบริจาค
ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ เรา ลืมละเราต้องจำนะเราต้องจำเราต้องจำเราต้องจำนะฮะห้องว่าเราแบบว่า เข้า อันไหนอันไหนไหนอะไรเงี้ย แต่คุณแจหัวกะโหลกมัน ไม่รู้ดิอาจจะแบบ ห้องใหม่อะไรเงี้ย ถ้าห้องใหม่ก็คง น่าหนุกนะ อันนี้ปะวะไม่ใช่เนี่ย เราหัวกะโหลกเราต้องเก็บประมาณ250ว่ะ อุ้ยนี่ก็ห้องใหม่ด้วย นั่นไง นั่นไงมันมีสองทาง อุ้ย ไอ้เหี้ยสีเอ๊ะตัวเหี้ยอะไรวะ ไอ้ตัวอะไรวะ เอ เอ็มไม่ใช่บุชคืออะไรวะ ตัวเหี้ยทำไมกูลืมวะ ช่างแม่งแล้วกัน อีกละ เฮ้ย นั่นไง มึงลืมตลอดเลย88อะไรละ โอ้90นี่เราต้องระวังไอตัวเฮี้ยนั่นแหละ เนี่ยห้องเนี่ยมันจะมีรัชมา โอ้ยไอตัวเฮียเนี่ย โอ้ อะไรมันจะยากเฮียอะไรเนี่ย ไอตัวนั้นน่ะ ลัชมันจะมาตลอดเวลาโอเคเข้าใจละลัชมันจะมาตลอดเวลาเว้ย ตายตรงนี้อีกละโอ้ยด่านเท่าไหร่วะเนี่ย คุณจะเกิดใหม่โดยการใช้ Robux ไหมแต่ก็ไม่มีว่ะโทษที เท่าไหร่ด่าน95โอ้ยทำไมเราต้องพลาดตรงนี้ด้วยเอาใหม่แล้วกันนะไอ้น้อง เอาล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่าน87ประตูที่ห้องที่87 88ละ โอเค ambush ว่ะ เจอ ambush เลยเหรอวะ โอ้โหไวมากว้า ฮะ ไวมาก โอเคกูต้องเล่นใหม่ เอ้า โอ้อย่างไวเลย85จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ โอเค อันนี้แหละ โอเคตอนนี้ผมก็รู้วิธีผ่านด่าน90ถึง100แล้วนะฮะว่ามันยังไงคือสังเกตตรงเทียนนะครับคือว่าถ้าเทียนดับเนี่ยเราก็ต้องแอบตู้นะครับแต่ เมื่อกี้ผมไวไป นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็เดินต่อนะครับ โอเคเทียนแบบว่า คือเชี่ยเลยวะช่างแม่งแล้วกัน แล้วก็ไปแล้วกัน ไป หาทางออกนะครับ เนี่ยพอเทียนดับแล้วก็เข้าตู้ต่อครับ แค่นี้ ทำไมยังไม่มาวะหรือว่าเร็วไป เยี่ย โอ้โหยากมากเลยผ่านเนี่ย ชิโคตรเท่ โคตรเท่เลย เฮีย โอเคผ่าน yes yes เฮียกว่าจะผ่านได้ โอ้ โอ้มันมีตู้ด้วยเราต้องซ่อนเหรอ อุ้ย ผ่านไงอะ อ้า เหมือนตอนนั้นปะวะ เหมือนตอนนั้นปะวะ อุ้ยต้องใช้ไฟเหมือนกัน อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ หาของเหรอ น่าจะหาของนะทุกคน โอเคเราจะต้องหาของนะทุกคน โอเคเจอแล้วอันหนึ่ง โอเค อย่า โอเคเราต้องหา อะไรอีก อ๋อโอเคเข้าใจละอุ้ยมันยากนะ ยากมาก เรา ดูผีก่อนว่ามันไปทางไหน เอ้ยดู figure นะฮะว่ามันไปทางไหน ซึ่งเราต้องไปหาไอ้ของไอ้เชี่ยนั่น ออกมาดิ <laughs> โอเคมันออกมาละ แต่มันอยู่ไหนวะ ไม่โผล่มาสักที อุ้ย โอเคตอนนี้มันอยู่ซ้ายมือฮะ ต้องใช้หูฟังดีๆอ่ะ โอเคมีตรงนี้ โอเคไปทางนี้ละ โอเคมันมาทางนี้ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงกลางแล้วก็ มันจะไปทางไหน มันไปตรงไหนเนี่ย Yes ผ่าน Yes Yes วิ นั่นไงนั่นไงเต้นเต้น <laughs> นั่นไงเต้นเต้น <laughs> อ๋อ เราต้องกดอีนี่ด้วย 9มันช้าลงว่ะ2 3 4อุ้ยดีนะมันช้าลงด้วย บอกเลยว่ายากมาก บอกเลยว่ายากมากๆ7 9 3 6 5ฮะ กูต้องเดาเองเหรอ ประมาณน่าจะ8ผิด เอาใหม่เอาใหม่เว้ยมันยากจังวะ มึงเดามันต้องเดา อ้าว8 7 9โอ้ยเอาใหม่ดิ1 2 8 1 2 8 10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  4มั้ง Yes มันเปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว มันมาแล้ว Yes เอา ทำไม What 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 เอา เหี้ยแม่งบั๊กกันชอบเลย เป็นบั๊กที่โคตรเหี้ยมากเลย ฉันโศกเศร้า